สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพบกับช่องน้องน้ำเพชรนะคะ เรามาดู หลังที่จากกลับมาจากแสดงนะคะ ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ ไม่ยอมกลับบ้าน เราไปดู จะสั่นบ้างนะคะ ต้องขออภัย เราไปดูน้ำเพชร หลบอยู่ตรงไหน ไม่ยอมกลับบ้านนะคะ <laughs> มากวนนี่อย่างอยู่นี้ น้ำเพชรมาดู มากวนพ่อใหม่ ทำงานนะคะ
ไปเฝ้าเคาะเล็กโอ้เขาถ่ายคลิปในห้อยเปิ้งเปิ้ง มาขุดดินซอยเขา
น้ำเพชรมากวนนะคะ มากวนหรือมาช่วย จะมาช่วยพ่อไหม ทำงาน จะสั่นบ้างนะคะ ต้องขออภัย กุกาบาท
ฮะ
กุกาบาท
มาเบิ่งเฮียนใหม่เขา
อ๋อ
มาเล่นดินเขาเสย
มาดูลงช้างไหม
อย่าไปเคลียร์ลงหลุมนะ
<laughs> อย่าไปเคลียร์ลงหลุมเด้อ เออไม่ยอมกลับบ้าน
หรืออยากได้เฮียนใหม่บ่
ดู
สงสัยอยากได้บ้านใหม่ สงสัยอยากได้บ้านใหม่เขา
ดู อยู่บ้านไม่มีดินเล่น นี่ดู
โอ้ยนอน
มานอนอะไรอยู่ตรงนี้
โอ้ย
พอแล้วพออยากกลับบ้าน
มานอนเฮียนใหม่เขาไหมแล้วมานอนก่อนเหรอ
โอ้
เดี๋ยวมา
<laughs> มาเล่นกองดินนะคะ มาแอบเล่นกองดิน
มา หัวห่างไว้หัวห่างไว้โอ้ คุณ
<laughs> ฝุ่นฟุ้งเลย จะมาขโมยอยู่บ้านน้องไข่มุก นะคะ กลับมาจากลานแสดงไม่ยอมกลับบ้าน ต้องแวะนะคะ คุยอะไร
มาไปเขียบเขามา
คุยอะไร มากวนเขาเห็นงาน เข้ามาทำงานนะคะ
อุ้ย
มากวนนะคะ ไม่ต้องจ้างรถไถเลยใช่แล้ว หลังจากกลับมาจากลานแสดงนะคะ นาง ก็จะเป็นแบบนี้
โอ้เครียด เครียดเขาอีก ถอยเลยถอยเลยถอย
ก็คุณมาที่ผมทำงาน
<laughs>
มาเคลียร์ดินหน่อยได้ดิรถไถเคลียร์ดินหน่อย
เนาะ ภาษามาสาดินให้
ดูมาได้บนนี้ทุบไหนเลย
สนุกใหญ่เลยน้ำเพชร สนุกใหญ่เลยบ้านหนูไม่มีกองดิน ซาดินให้เขาไม่ต้องจ้างรถไถเลย
เฮ้ยจะไฟเสียดาย
ช่างคุยนะคะช่างคุย นางช่างคุย ฝุ่นตลบอบอวนเลยค่ะ <laughs>
มา มา
ทั้งควานทั้งช้างเลยไม่กลับบ้าน
มามา
น้ำเพชรก็นอนวะ
นอนแล้วนอนลงเลย ดูซูมเลยดูซูมเลย ผมเขา
เจ็บเหยียบบักโจกข้างหลัง มึงเตะขี้ดินใส่ ดูนะคะ เล่นเหมือนเด็กเลย เล่นเหมือนเด็กเลย ดู โอ้
ถ่ายมุมอื่นนะถ่ายมุมอื่นนะ
โอ้ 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 โอ้
เฮ้เฮ้เฮ้
ฮ่าฮ่า
แก้วแห้งค่ะ ยามันช่างไม่ถูกเป็นขนาดนั้น
เล่นเหมือนเด็กเลยนะคะ
โอ้โอ้
เล่นเหมือนเด็กเลย
โอ้
โอ้
โอ้ทับกันแล้ว
คงสนุก นะคะได้ยิน ทุกคนต้องแปลกใจว่าได้ยินเสียงมาจากไหนนู่น
มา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  ใช่มาใช่นี่
นะคะ
โอ้
น้ำเพชรสาดินให้แล้ว
เราต้องจากไปหรือไม่ มามามา มามามาเสาเหี่ยเขาว่าท่านเห็นมา
<laughs>
ส้นเสาเหี่ยเขา
ไม่ยอมกลับบ้านเลยทุกคน จะกลับบ้านแล้วนี่ เล่นเหมือนเด็กเลย
เอ๊ะ เอ๊ะ
เป็นน้ำเพชรชุบแป้งทอดได้แล้ว
เดี๋ยว
<laughs>
เป็นก้อนดินแห้ง
ดู
รถไถมาแล้วนะครับรถไถมาแล้วนะครับ
นางสนุก นางคงสนุกนะโอ้ <laughs> เข้าไอ้สาม
มา ไม่ติดตั้งนอน
นะคะ ดูฝุ่นตลบอบอวนเลย ฝุ่นตลบอบอวนเลยนะคะ เล่นเหมือนเด็กเลย โอ้ อุ้ยเขาสะบอ เบียร์ชาดลำโพง
เออเจ้าของเข้ามา ไปเลยไปเลยไปเลย เออ
เจ้าของแกมาแล้ว
มาสร้างดินให้แล้วเอารถไถมาสร้างดินให้
เพชรกลับบ้าน ยัง เพชรว่ายัง ตดดิ อุ้ย
มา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 
ป้า กลับบ้านเฮา <laughs> ดู มาเล่นกองดินนี่
เออเจ้าของเข้ามาแล้วเออ เออเจ้าของเข้ามาแล้ว
<laughs>
เออเจ้าของเข้ามาแล้วเออ เออเข้ามาแล้วเออ
มนต์ไทยเฮ็ดมึงบอกว่ามนต์กว่า
เออ มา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 
เกือบโดนขาป้ากลับบ้าน
โอเค เออเออเออไปมาอีกเออ
เอื้อ
เออ เออ เออ
ดู
เออ
<laughs> น้ำเพชรกลัวเขาด่า กลัวเขาด่านะคะมาเล่นกองดินเขา
มาเร็วมาเร็ว
ป้ากลับบ้านป้า
มาเร็วมาเร็วกลับบ้านมาเร็ว
ป้ากลับบ้าน
มากลับบ้านเร็ว มากลับบ้านมาเร็ว
จะกลับไหมทุกคนทุกคนดูจะกลับไหม
มากลับบ้านเร็ว ไม่ยอมกลับ มากลับบ้านเร็ว
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวไข่มุกมาอยู่ก่อนมาอยู่ในไข่มุก
มา
<laughs> ไปกลับบ้านป้า
ไป ไปกลับบ้านไปคือเด็กหน่อยนี่เออกลับบ้านมาอยากกลับบ้าน
ป้า
เออกลับบ้านเร็ว
อย่าเตะ มันสิถึก
มา
กลับบ้านป้า
มา มา
กลับบ้านไป
มากลับบ้านนะไปกลับบ้าน ไป
ไปแล้วจะกลับบ้านแล้ว
เออเกี่ยวกับดีเกี่ยวมา
ไป <laughs> ปักไฟ กลับบ้านแล้วไม่อยากกลับบ้านนะคะ มาทำลายกองดินเขา รู้ว่าแวะทำอะไรแวะเล่นดิน ทำไมรู้ว่าดินบ้านเขามีต้นมะม่วง กลับบ้านแล้วป่ะ กลับบ้านเรา เพชรไม่ ไม่ง <laughs> มีบริการเดินข้างหลังด้วย จะสั่นบ้างนะคะต้องขออภัย
มาเลยเพชร
ดู นางวิ่งกลับบ้านกับน้ำเพชร ไป วิ่งไล่พี่น้ำเพชรวะ วิ่งไล่พี่น้ำเพชร จะแวะนั้นแวะนี้นะคะ แวะตลอดนะคะ เอาบะ เอาบะ ตูดนางใหญ่มาก <laughs> น้ำเพชรเป็นสาวแล้วนะคะ พี่ FC ค่ะน้ำเพชรเป็นสาวแล้วนะคะ เมื่อวานไปตลาดนะคะ ว่าจะซื้ออะไรนะโบผูกผมให้น้ำเพชรน้ำเพชรมีผมไหม ก็ลืมว่าน้ำเพชรมีผมหรือไม่มีผมก็เลยไม่กล้าซื้อมาน้ำเพชรมีผมข้างหน้าไหม
มา มา
เอาใจยากมากเลยน้องเรา
โอ้
ค่ะ
มามามา
สำหรับคลิปนี้นะคะพอแค่นี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจพวกเรานะคะ เดี๋ยวให้
มา
น้ำเพชรเขาพักก่อนนะคะ เขาไปเล่นดินมาเหนื่อย <laughs> สำหรับวันนี้พอแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะ